จริงๆ reject ก็เหมือน accept เลยครับเพียงแต่ว่าเออคือเหมือนกันทุกอย่างเลยยกเว้นอะไรครับ แก้แค่อะไร เออเปลี่ยนเปลี่ยน yes เป็น no ครับ แค่นั้นเองครับ อ่าพอไปต่อเลยนะครับ อ่ะแล้วถ้าไม่ halt ล่ะ ปัญหาไม่ halt คือรับ P กับ W ครับ แล้วก็ P W ไม่ terminate ครับ อันนี้อันนี้ไม่ต้องทำแบบฝึกหัดนะฮะเดี๋ยวจะเฉลยเลยครับ ขอคิดนิดนึง ให้คิดนิดนึง เราจะถ้าเราแก้ not halt ได้ เราทำอะไรกับปัญหาที่มันไม่ควรจะแก้ได้ได้บ้าง halt ใช่ไหมมันก็ตรงข้ามกันเห็นเห็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นบทพิสูจน์เราจริงๆ ก็คือหน้าตาประมาณนี้ครับ เราเราทำ deduction ประมาณนี้ก็พอ ก็คือว่าเราจะไปแก้ปัญหา อันนี้ตัวนี้จะดีไซน์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีกล่องหนึ่งใช่ไหมจะดีไซน์อะไรอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถามก่อนเลยครับ ไอ้กล่องเล็กต้องดีไซน์อะไรครับ ใครว่า halt ยกมือ ใครว่า not halt ยกมือ ใครไม่ยกมือยกมือ อ่าโอเค กล่องเล็ก เราต้องเราจะพิสูจน์ว่า not halt มัน undecidable ใช่ไหมฮะ เราต้องเอา not halt ไปแก้ ไปแก้ปัญหาที่มัน undesirable เหมือนกันเนาะ เราพิสูจน์ not halt undesirable เพราะฉะนั้นเราไอ้ก้อนข้างในเนี่ยต้องเป็น not halt นะฮะ มันผิดง่ายมากนะฮะ อย่าใช้ sense แล้วเอาไปดีไซน์ เอาไปดีไซน์ halt โอเคไหมฮะ ไอ้กล่องเราก็จะเป็นรับ P กับ Q มาใช่ไหม halt แล้วเรารับ P กับ W เราก็ P กับ W มายัดใส่ halt not halt ตรงๆเลยครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ ถ้ามันตอบ ถ้ามันตอบ yes แปลว่ามันไม่ halt ใช่ไหม ของที่เราต้องการคือ halt ใช่ไหมเราก็ใส่ใส่ not gate เข้าไปครับ อ่าแบบนี้ครับ แค่นี้ครับ บทพิสูจน์ก็ลอกๆกันมาเหมือนเดิม ไล่ๆออกมา ตามโครงของเดิมได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูภาษาที่มันซับซ้อนขึ้นนิดนึงครับ โอเค ทีนี้เราจะนิยาม แอล พี นะ ให้โปรแกรม P แล้วเราจะเรียก แอล พี ว่าเป็น language ของ P เป็นเซตของ string ทั้งหมดที่ P accept นะฮะ ก็คือ P ตอบ yes ทีนี้ถ้า string ไหนเป็น input แล้ว P ติด loop จะไม่อยู่ในเซตนี้ P มันติด loop ได้ อย่าลืมนะฮะ P ติด loop ได้ in general เพราะฉะนั้นอันนี้ แอล พี คือคือเอ่อรับแล้วตอบ yes โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะนิยามภาษาชื่อ all ภาษาน่ารักมากครับ all มีตัวอย่างโปรแกรมที่อยู่ในใน all ไหม มันคืออะไรครับ โปรแกรมที่รับทุกอย่าง โอเคไหมฮะ รับทุกสิ่งทุกอย่าง รับได้อีก รับหมด รับหมด รับหมดแบบนี้นะครับ อ่าเราจะพิสูจน์ว่า all เนี่ย undesirable ครับ คือเราจะพิสูจน์ว่า all undesirable เนาะ ไอเดียเหมือนเดิมเลยครับ เราพิสูจน์ว่า all undesirable เราต้องลดรูปจาก เราก็จะ assume ว่า all desirable เหมือนเดิมนะฮะ คือแผนเราเนี่ย เราจะต้องทำแบบนี้เนาะ ทำเป็นสองกล่อง reduction ใช่ไหมข้างนอกเนี่ยดีไซน์อะไรไม่รู้ แต่ต้องเป็นอะไรที่มัน undecidable อยู่แล้ว เสร็จแล้วไอ้กล่องข้างในเนี่ยเป็นโปรแกรมที่เรา assume มันมี แล้วอันนี้ design all โอเคไหมฮะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเราก็เหมือนเดิมครับ เราก็สมมติว่ามีโปรแกรม Q ที่ design all เราจะสร้างโปรแกรม C ที่ design halt ทีนี้เราอยากจะ design halt อ่ะกลับมาดูรูปนี้ เราอยากจะ design halt interface ของเรา design halt นี่มันต้องรับอะไรครับ รับ P กับ W เข้ามาใช่ไหมใช่ป่ะ เสร็จแล้วของที่ไปโยนให้ design all เนี่ย คือเป็นโปรแกรมที่เราอยากรู้ว่ามันรับทุกอย่างทุกสิ่งหรือเปล่า โอเค ทีนี้ถ้าเรามีโปรแกรม P กับ input W อ่ะ เราไปสร้าง input เป้าหมายการทำ reduction เนี่ย คือเราไปสร้าง input เอาไปใส่กล่องอะไรก็ไม่รู้เนาะ สร้าง input ไปให้ไปให้อันกอร์เนี้ยอันกอร์ Q เนี่ย โปรแกรม Q เนี่ย ให้ให้มันตอบเป้าหมายโจทย์เราใช่ไหม reduction คือแบบนี้นะฮะอีกทีนะฮะ เราต้องการจะแก้ปัญหาหนึ่งแต่ว่าเราไม่แก้เองเราไปส่งให้อีกโปรแกรมหนึ่งที่แก้ปัญหาอื่น มันแก้ให้เรานี่คือการทำ reduction นี่เราอยากรู้ว่าโปรแกรม P run W จบหรือเปล่า เราไม่มีเครื่องมือนั้น แต่เรามีเครื่องมือที่บอกว่ารับโปรแกรมไปอันหนึ่งโปรแกรมนั้นน่ะมันรับทุก string หรือเปล่า เราจะทำยังไง เราจะใช้ไอ้ Q นี่ยังไงเนาะเวลาคิดโจทย์เวลาเวลาจะคิด reduction ต้องคิดแบบนี้ ทีนี้เราก็ต้องเราก็ต้องดูว่าถ้า P run W แล้วมัน terminate ใช่ไหมมันจบ เราต้องสร้างโปรแกรมที่มันตอบ yes คือรับทุกอย่าง แต่ถ้ามันไม่ terminate โปรแกรมนั้นไม่ต้องรับ string อันหนึ่งก็ได้ คือขอให้อย่ารับทุกอย่างก็พอใช่ปะเพราะฉะนั้นวิธีนี้เราทำได้ก็ทำแบบนี้นะฮะ เราทำไงดี เราก็จะอาจจะไปสร้างอีกโปรแกรมหนึ่งครับ โปรแกรม X โปรแกรม X เนี่ยก็คือ รับทุกอย่างก่อนเลย เป้าหมายคือกูอยากรับทุกอย่าง แต่ว่ารับทุกอย่างปุ๊บมันก็ตอบ yes ตลอดดิใช่ป่ะแต่เราเราอยากจะรับให้ x x รับทุกอย่างตอนไหนครับนั้นเราต้องไปสร้างสร้างโปรแกรม x เนาะที่ x accept ทุก string ถ้า pw ใช่ไหม halt ใช่ไหมคือโจทย์เราคือเราอยากรู้ว่า pw halt หรือเปล่า เราไปสร้าง input ใหม่ สร้างโปรแกรม x ที่มันรับทุก string ถ้า pw halt โอเคไหมฮะ เราก็ทำแบบนี้ครับ เราก็สร้างโปรแกรม C เนาะแล้วก็ construct โปรแกรม R ตัวอย่างที่ x ก็คือ R นะครับ จาก P กับ W ครับ P กับ W ไม่ต้องทำอะไรครับ โปรแกรม R ก็คือเอาโปรแกรม P มารันครับ ด้วย input W คือ คือรันโปรแกรม P ด้วย input W เลย คือคุณได้รับ input W มาด้วยใช่ไหมคุณก็สร้างอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งเอา P มารันด้วย W เลย โอเคไหมฮะ รันแล้วก็แต่ว่าอย่าให้ output หลุดออกมาครับ ซ่อน output ทั้งหมดเลย ซึ่งก็ทำได้ตอนรันไปคือลบคำสั่งปริ้นทั้งหมดของโปรแกรมก็ได้นะฮะ หรือคุณจะลบคำสั่งปริ้นทั้งหมดแล้วก็รันในนี้ก็ได้ เสร็จแล้ว ถ้าผ่านผ่านขั้นนี้ใช่ไหมก็รับ x ครับ คือรับแม่งทุก x เลย ขอให้มันผ่านอันเนี้ย เนี่ย ทีนี้สังเกตว่าโปรแกรม R มันเป็นไงครับ โปรแกรม R ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นไง มีคุณสมบัติยังไงครับ มันจะรับทุก string ใช่ไหมที่เป็นไปได้ ถ้า P W ทำงานจบ ถ้า P W ทำงานไม่จบ มันก็ติด loop ตรงนั้นนะมันก็จะไม่รับใครเลย แต่ถ้า P W ทำงานจบ กูรับ รับทุกอย่าง เห็นไหมครับ พอเราเอา R ไปถามกับ Q เป็นไงครับ Q จะตอบ yes ตอนไหน จะตอบ no ตอนไหนครับ มันจะตอบ yes ตอนที่ ตอนที่ R รับทุกอย่างใช่ปะแต่ R รับทุก string ตอนไหนครับ ตอนที่ P W มัน halt ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก็เลยได้ว่า อ๋อ เนี่ยเป็นของที่เราต้องการแล้ว ในตอนพิสูจน์เราก็ต้องทำเหมือนเดิมครับ เราจะพิสูจน์ว่ามันทำงานถูก ก็ ก็ตอนดูว่าถ้า P W halt เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ นี้ถ้า P W halt เราจะได้ว่า R X เนี่ยจะ accept เสมอเนาะ เพราะว่าบรรทัดนี้ก็คือเหมือนว่าแค่เอาไป run โง่ๆ มันก็ run เสียเวลาไป แต่ว่ามันจบใช่ป่ะ แต่ว่า R ไม่ได้ run จริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เราเอา R ไปถาม Q Q ไปทำอะไรกับ R ไม่รู้ โอเคไหมฮะ ซึ่งจริงๆ รู้ก็ไม่ได้เพราะ Q เดี๋ยวเดี๋ยว Q มันจะไม่มีเนาะใช่ป่ะ แต่ถ้ามี Q เนี่ย Q เอา R ไปไปทำอะไรไม่รู้แหละ แต่มันจะบอกได้ว่าถ้า P W halt R ก็จะ accept เสมอเนาะ เพราะนั้น Q R เพราะนั้น R ก็จะอยู่ใน R ก็อยู่ใน all ในภาษา all นะนั่นก็คือได้ว่า Q R เท่ากับ yes เราก็ได้ว่า C ตอบ yes นะฮะ นี่อีกเคสหนึ่งนะฮะ ถ้า P W ไม่ halt ใช่ไหมฮะ R X จะไม่ halt ด้วยนะเพราะมันติด loop ใช่ป่ะเพราะนั้น R จะไม่อยู่ในภาษา all เพราะว่ามันมี string ที่มันไม่รับใช่ป่ะ พอ R ไม่อยู่ใน all ก็คือจะได้ว่า Q R เท่ากับ no นั้น C ตอบ no เพราะนั้นถ้า P W halt C ตอบ yes C W ไม่ halt C ตอบ no นะฮะ เราก็เลยได้ว่าเราสามารถสร้างโปรแกรมสำหรับ halt ได้โดยใช้โปรแกรมจาก all แต่ halt เนี่ย undecidable เพราะนั้น all ก็ undecidable ไปด้วยตามตาม step เรา empty ครับอ่ะดู empty นิดนึงครับ เราจะพิสูจน์ empty ยังไงครับ จริงๆ empty นี่มันเหมือนตรงข้ามกับ all ปะก็ไม่ไม่ไม่ตรงข้ามซะทีเดียวเนาะ empty เนี่ยก็พิสูจน์ได้คล้ายกันครับ เราก็ลดรูปจาก halt เหมือนกันเนาะลดรูปจาก halt เหมือนกัน แล้วก็จริงๆเหมือนเหมือนเหมือน all เลยอะแต่ว่าอันนี้เราจะตอบ อันนี้เราจะตอบเอ่อ no อันนี้เราตอบ yes ประมาณนี้นะฮะคือคือกลับกลับแค่ yes no เท่านั้นเอง ก็คือถ้าถ้าโปรแกรมมารันได้มันจะไม่ empty เนาะเพราะฉะนั้นตอบ yes ก็คือโปรแกรมมันจะไม่ halt ต่างกันแค่นี้นะฮะ สลับกันกับกับของเมื่อกี้นะฮะ อี คิว ล่ะ อี คิว นะฮะ อี คิว เนี่ยคือรับโปรแกรมสองอันนะแล้วก็บอกว่าโปรแกรมสองอันเนี้ยเหมือนกันเปล่า คือ language ของโปรแกรมทั้งสองอันเท่ากันไหมนะฮะทีนี้ตัว อี คิว เนี่ยเราพิสูจน์ไม่ไม่ยากมากนะฮะเราก็ใช้ all ก็ได้ก็คือเราอยากรู้ว่าคือเรารู้ว่าเรา design all ไม่ได้ใช่ป่ะ all นี่ undecidable เราเอา อี คิว มา design all ได้ไหมก็คือเราก็จะสร้างโปรแกรม R อีกอันหนึ่งครับอันนี้ไม่โปรแกรม R ไม่ขึ้นกับ P แล้วนะสร้างโปรแกรม R อีกอันซึ่งโปรแกรม R ไม่ทำหาเลยนะครับ accept ทุกอย่างเพราะฉะนั้น R เนี่ย accept ทุกอย่าง ทีนี้ถ้าเกิดเราตรวจสอบได้ว่าโปรแกรม P อ่ะมันเหมือนโปรแกรม R หรือเปล่าใช่ป่ะเราก็ไปแก้ปัญหา all ได้ถ้าดูรูปเนี้ยไอเดียคือเป็นแบบนี้นะฮะก็คือเราจะเอา อี คิว เนี่ยเรามีโปรแกรม Q เนาะที่ design อี คิว equivalent แล้วเราจะไป design all ใช่ไหมมันมี design all ทำยังไงเนาะรับ P มา design all ได้ไหมก็เอา P มาเลยครับแล้วก็สร้างโปรแกรม Q โปรแกรม R อีกอันหนึ่งเนาะโปรแกรม R เนี่ยซึ่งรับทุกอย่างนะฮะทีนี้ถ้าโปรแกรม language ของ R เท่ากับ language ของ P เราก็ได้ว่าแบบเออ P ก็ต้องอยู่ใน all ด้วยหน้าตาแบบนี้โค้งโค้งของเราหน้าตาแบบนี้นะฮะน่ารักน่ารักแบบนี้คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนาะทีนี้ อี คิว ก็พิสูจน์อีกแบบได้ครับพิสูจน์ด้วย empty ก็ได้คือเราก็สร้างโปรแกรม R ที่มัน reject ทุกอย่างแล้วเราก็ถ้าถ้าเราสามารถตรวจสอบได้ว่าโปรแกรมเหมือนกับโปรแกรม R หรือเปล่าใช่ไหมเราก็ตอบได้ว่าโปรแกรมนั้นก็คือ empty นะฮะประมาณนี้ อี คิว กลับมาดู อี คิว ก่อนเนาะ อี คิว เนี่ยอันนี้พูดไปแล้วแต่ซ้ำอีกทีเนาะ อี คิว เนี่ยรับโปรแกรมสองอันแล้วเราอยากรู้ว่าตัว อี คิว เนี่ยมันสองโปรแกรมเนี่ย language มันเท่ากันหรือเปล่าเนาะทีนี้เราจะแก้ อี คิว ได้ยังไงสังเกตว่าปัญหา all อ่ะคือคือ อี คิว เนี่ยเทียบว่า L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  P หนึ่งเท่ากับ L P สองหรือเปล่าใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดเรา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 สร้างโปรแกรม พี สอง มาสักอันหนึ่งที่ L พี สอง เท่ากับ sigma star เนี่ยเราก็เราก็สามารถเอาเอาปัญหา อี คิว ไปแก้ all ได้คือ all มันดูง่ายกว่า อี คิว ป่ะ all มันแบบเฮ้ยมึง accept หมดหรือเปล่าใช่ป่ะส่วน อี คิว นี่คือแบบเอ้ยสองโปรแกรมนี้มัน accept เหมือนกันไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราโปรแกรมที่มัน accept ทั้งหมดมาได้อะมันก็ไปแก้ปัญหา all ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราทำ reduction นะครับให้นึกถึงอย่างนี้เนาะถ้าคุณมีปัญหาที่เราอยากจะบอกปัญหาคุณยากอ่ะคุณต้องเอาปัญหาคุณไปแก้ปัญหาอื่นที่มันยากใช่ไหมแต่ถ้าปัญหาคุณมันดูดูว่ามันยากกว่าอยู่แล้วอ่ะมันก็ควรจะไปแก้ปัญหาที่มันมันมันง่ายกว่าได้เช่น อี คิว อ่ะคือ all อยากรู้ว่ามัน accept หมดหรือเปล่า อี คิว มันแบบมันออกมาเหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแก้ตรงนี้ให้มันกลายเป็นรับทุกอย่างในจักรวาลเอ้ยนี่มันกลายเป็นหาปัญหา all แล้วนี่หว่าเอองั้นกูก็ก็ก็ต้องต้องไปแก้ปัญหา all ได้นี่หว่าแต่ all นี่มันเสือกยากงั้นกูก็ต้องยากได้ด้วยอ่ะโอเคงั้นแผนเราก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตั้งหลักแบบนี้ครับ เราก็แบบโอเค งั้นฉันก็จะตั้งหลักจากปัญหา all นะ อย่างที่ผมบอกเราต้องเริ่มที่ภาษาก่อน ตั้งหลักที่ภาษา คือเราเราเราใช้ sense เราก่อนครับ ดูทำความเข้าใจก่อนแล้วดูว่าลองเดาว่าภาษาอะไรที่จะเป็นต้นทางของความชิบหายของเรา เราอยากบอกว่ามัน undecidable ใช่ไหมเราต้องเลือกภาษาที่มัน undecidable มาเป็นต้นทางให้เรา พิสูจน์ได้ว่ามัน undecidable ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกภาษา all อ่ะโอเค ภาษา all อี คิว จะเอา อี คิว ไปแก้ all ใช่ไหมจะเอาโปรแกรมที่แก้ อี คิว ไปแก้ all อ่ะโอเคงั้นเราก็โอเคเอาโปรแกรมตอนนี้เราแก้ อี คิว ได้นะ แต่อยากแก้ all แปลว่าอะไรครับอ๋อภาษามันต้องรับทุกทั้งหมดใช่ไหมงั้นงั้นฉันก็สร้างโปรแกรม R มา แล้ว R มันรับหมด เนาะโปรแกรม R ที่มันรับหมด ยังไม่ขึ้นกับ P เลยเนาะ P เราไม่ได้ใช้อะไร โปรแกรม R เพราะนั้นเรารู้ว่า แอล อาร์ เนี่ย เท่ากับ sigma star มันรับหมดนี่ ใช่ป่ะ พอ R เท่ากับ sigma star เราไปถาม Q Q ทำอะไรครับ Q มันตอบแก้ปัญหา อี คิว ใช่ไหม Q มันจะตอบ yes ถ้า แอล พี ใช่ไหมเท่ากับ แอล อาร์ แต่ แอล อาร์ มันคืออะไรครับ sigma star ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ตอบ yes ถ้าอันนี้ อ้าว งั้นก็ P ก็คือ P ต้องอยู่ใน all สิ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า P ต้องอยู่ใน all นี่ อ่า ถ้า P อยู่ใน all ก็เราก็ตอบ yes ของเราสิ เนี่ย ถ้ามันตอบ no แปลว่าอะไรครับ มันไม่เท่า งั้นเราก็ตอบ no no ได้ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดผมผมไม่พอใจ ผมไม่ชอบ all ผมชอบ empty ก็ได้ เพราะ อี คิว มันเก่งที่สุดในจักรวาลครับ มันเทียบได้หมดเนาะ เราก็สร้างภาษา R ขึ้นมาครับ ที่ แอล อาร์ เท่ากับ empty ใช่ไหม แต่เรารู้ empty มัน undecidable ใช่ไหม เราก็ใช้คอนเซ็ปต์เดียวกันครับ ถามว่า เอ้ย ไปถาม Q P L P เนี่ย อันนี้ อันนี้ตอบ yes ก็คือ แอล พี เท่ากับ แอล อาร์ ใช่ป่ะ เท่ากับ empty นะ เพราะฉะนั้น อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเอ่อ P ต้องอยู่ใน empty ด้วย เพราะ P อยู่ empty เราก็ตอบ yes ได้แบบนี้นะนั้นก็ทำได้สองทาง สมมุติเราอยากจะพิสูจน์ว่าภาษา hello ครับ ภาษา hello น่ารักมาก language ของมันมีคำว่า hello หรือเปล่า ตัวเดียวเลย ทำไง อันนี้เป็นบทพิสูจน์ที่ผิดครับ ผิดยังไง เราบอกว่าโอเค เราจะลดรูปจาก อี คิว เออ มันน่าจะแบบ มันต้องเหมือนกับ hello หรือเปล่าใช่ไหมก็โอเคควรจะเลือกจาก อี คิว เนื่องจาก อี คิว decidable เราก็จะมีโปรแกรม Q ที่แก้ อี คิว ใช่ไหมเราก็จะโปรแกรม C มาแก้ hello อย่างนี้ โปรแกรมนี้แก้ hello ได้ไหม ถ้า Q แก้ คือเราสร้างโปรแกรม R หนึ่งซึ่ง ที่ แอล อาร์ เท่ากับ hello ใช่ไหม ใช่ป่ะ แอล อาร์ เท่ากับเพราะว่า R ทำอะไรครับ รับ input มาถ้าเป็น hello ตอบ yes ถ้าไม่งั้นตอบ no เพราะฉะนั้น แอล อาร์ นี่มีตัวเดียว hello เราก็ไปถาม อี คิว เขาว่าตกลง P กับ R เหมือนกันไหม ถ้า P กับ R เหมือนกันเป็นไงครับ อ๋อ ถ้าตอบ yes ก็คือ แอล พี เท่ากับ แอล อาร์ ใช่ไหม เท่ากับ set hello อ๋อ เพราะฉะนั้น P ก็ต้องอยู่ใน hello โอเค เราก็เลยตอบ yes ไม่งั้นก็ตอบ no อ่าโอเค อันนี้เป็น reduction ที่ถูกไหม แต่มัน incorrect proof ว่ะ มัน incorrect ไงวะ อาจารย์ไม่เอาอะไรกูวะ ก็ก็ดูถูกหมดนี่มัน incorrect ยังไง อันนี้เราลดรูปจากอะไรไปหาอะไรครับ เราเอาปัญหาอะไร เอาโปรแกรมที่แก้ที่ design language อะไรไป design language อะไรครับ เราเริ่มจากมีโปรแกรม Q ใช่ไหมที่ design E Q ใช่ป่ะ แล้วเราไปแก้ hello ใช่ไหมสิ่งที่คุณทำอันนี้คือรูปแบบนี้ครับ อันนี้คือกลับข้างของจริงครับ ก็คือคุณมีโปรแกรมที่แก้ E Q ใช่ไหม design E Q เอาไปแก้ hello ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นคุณลดรูป hello ไปหา E Q มันบอกไหมว่า e hello ยาก ไม่บอกหาอะไรเลย ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผิดครับ เพราะว่ามัน reduction ผิดทาง ถ้าคุณนำอันนี้มาได้หนึ่ง เขียนมาจนเลือดสาดเลยนะครับ นั่งคิดจนหัวบวมเลย โอ้โห reduction กูถูกแน่ ก็อาจจะถูกครับ แต่ว่าผิดผิดครับ เหมือนทำผิดโจทย์นะครับ ทางที่ถูกจะเป็นอย่างนี้ครับ เราต้องเริ่มจากอันอื่น ถ้าเริ่มจากอะไรก็แล้วแต่ต้องลดรูปมันไปหา hello ถ้าเกิดคุณเปิดเอาง่ายๆ ถ้าผมอ่านชื่อชื่อโจทย์อ่ะ language E Q แล้วก็ assume E Q desirable ผมเห็นแค่นี้ผมก็มึงเสร็จกูได้หนึ่ง อ่านห้าวิแดกหนึ่งเลยนะครับ มันควรจะไม่ตรงกันเนาะ แต่ว่ามันมีวิธีเขียนให้ ถ้าคุณเขียนอย่างเงี้ย อ๋อ จะลดรูปจาก halt แล้ว assume hello desirable อ่าโอเค make sense ประมาณนี้เนาะนะแต่คุณอย่าไปจำว่าคุณต้องขึ้นมาแล้วมันไม่เหมือนกันเนาะ บางทีคุณอาจจะทำถูกก็ได้ แต่ว่ามันเขียนออกมาไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ว่าอย่าไปจำอย่างนั้นนะเราจะรู้จาก halt นะ เราก็ให้สูว่าเราแก้ hello ได้ เราเขียนโปรแกรมเนี่ยครับ โปรแกรม R มาดูด้วยเรื่องโปรแกรม R ทำอะไรเพื่อความความเพลิดเพลินนะฮะโปรแกรม R เนี่ย รับ x มา ถ้าไม่ต้อง hello กูตอบ no หมดเลย โอเคไหมฮะ ถ้าไม่ต้องเป็น hello กูตอบ no หมดเลย ทีนี้คุณจะรับโปรแกรม R จะ accept เนี่ย ก็มีแต่ accept hello แล้วล่ะ ถ้าเพราะถ้าไม่ใช่ hello เรา reject หมด แต่มันจะ accept hello ได้ตอนไหนครับ เราก็ปก P มารันกับ W ก่อนครับ กักไว้ก่อน รัน P W ตรงนี้ก่อน รันทิ้งไป เพราะฉะนั้นถ้า P W halt เราถึงจะ accept hello ใช่ไหมเพราะฉะนั้น language R เนี่ย L R เนี่ยนะฮะ เป็นได้สองอย่างเนาะ เป็น empty set กับเป็น hello เป็น empty set ถ้า P W ไม่ halt เนาะ เพราะว่าคุณตอบ no หมดทุกอัน แล้วเคสที่เป็น hello กูติด loop อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าถ้าไม่ติด loop มันก็ถ้า P W halt เพราะฉะนั้นพอเราเอา R ไปถามกับ Q Q บอกว่าคุณเป็น hello อ๋อเรารู้แล้วว่าเราอยู่เคสนี้ใช่ไหม P W halt ก็ตอบ yes ถ้าอย่างนี้เราอยู่เคสนี้ก็ตอบ no พูก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเอารายละเอียดก็ P W halt เป็นแบบนี้ P W ไม่ halt เป็นแบบนี้นะ